กราบสวัสดีครับสำหรับ เย็น วัน ศุกร์ปลายเดือนแล้วนะฮะ วันนี้มาลอง ตัวนี้นะครับทอสกานาอิตาลีตัวนี้เป็น blend ระหว่างกาบาเน่ซูวิยองที่ 70 แล้วก็แซงโจเวเช่อีก 30 นะฮะตัวนี้ จำไม่ได้ว่าเป็นฉลาก ลำดับที่ 3 ของ winery ตัวไหนนะฮะไม่แน่ใจ นะครับแต่ก็ ได้ยินว่าเป็น ตัวที่น่าสนใจ ในระดับหนึ่งนะฮะปีของเขา 2018 ซัดโดยไม่ต้อง decant นะฮะเปิดแล้วก็ลองดูเดี๋ยวจะลองดูต้นแล้วก็มาดูว่าหลังจากที่ ลองไปสักระยะหนึ่งแล้วรสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับสีก็เป็นแดงทับทิม เข้มสดมากนะครับสีสวยแล้วก็ กลิ่นหอมมากนะฮะกลิ่นโอ๊กเนี่ยชัดเจนตัวนี้โอ๊กเด่นมากนะฮะ ลองดู โอ้ ว้าว แทนนินดีมากนะครับ อยู่ บริเวณริมฝีปากด้านในนี้ถือว่านานทีเดียวนะฮะตัวนี้ แล้วก็กลิ่นนี่ไม่มี เหม็นเลยนะหอมมาก ใสมากนะครับเดี๋ยวลองดูว่ากลาง จะเป็นอย่างไรนะครับ